มาแล้วทุกคนไปไปโอดิโอของเรา สวยมากไม่รู้อ่ะ คือแบบ ออร่าทุกคนแล้วใดๆสังเกตไหม ใส่เสื้อแขนกุด เอ๊ะเมื่อวานนี้ใส่เสื้อแขนกุดไหมทุกคน ใส่เนาะ เมื่อวานนี้ก็ใส่แขนกุด แขนกุดแหละ วันนี้ก็ใส่นะจ๊ะ คอนเดียว แล้วใดๆอ่ะ ทรงผมอะทุกคน จะบอกว่าคนโก้ก็ทำทรงผมประมาณนี้ ดูปายก็ทำทรงผม คือแบบเมื่อวานนี้เอาผมลง หรือยังไง โอ้ยผมสับสน เนี่ยแหละความที่ดูคอนติดต่อกันพรุ่งนี้จะมึนหนักกว่านี้อีก พรุ่งนี้คอนคู่ นี่คอนเดี่ยวนะเนี่ย โอ้ยตายแล้วคอนเดี่ยวแต่คนละเวทีวิ่งสองที่ ดูความน่ารักของเขาเขาน่ารักจริงๆทุกคนปายออร่ามาก ผ่องมาก คือแบบดีงามอ่ะ สวย
One two three. ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีอีกไหม โลกยังคงหมุนไปเหมือนเดิมหรือเปล่าเธอ ฉันไม่รู้ว่าเช้าตื่นมาจะยังพบเธอ ให้รู้ว่าฉันรักเธอ ไม่มีอะไรมันคงแน่นอนนอกจากใจฉันต่อยพระจันทร์และรับกับแสงแต่ฉันจะไม่หายไปแต่ในหัวใจ The happy time in my life Keep doing my everything for you ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกอย่างต่อให้โลกสลายอาทิตย์จะเลือนหายอันไปจากไหนก็จริงรักไม่ต้องมีคำนิยามรู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนไปเพราะฉันรู้เสมอรักคำเดียวให้เธอทั้งใจ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะนานแค่ไหน ไม่มีอะไรน่าเสียดายทุกคำที่บอกมันคือเหตุผลของหัวใจฉันปล่อยพระจันทร์และรับดับแสงแต่ฉันจะไม่หายไปยังในหัวใจ The happy time in my life Keep doing my everything for you.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกอย่าง ตอนแรกสลายอาทิตย์จะเลือนหายหันไปทางไหนก็เจอรักที่ต้องมีช้ำนี่ยังรู้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนผันตัวฉันมันเสมอรักคำเดียวให้เธอทั้งใจกว่าจะเกิดมากว่าจะได้พบกัน จะเป็นมากกว่าฝันบอกเพลงนี้เธอเท่านั้นโปรดฟังให้มั่นใจ หน้าเวทีช่วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไร ก็ให้สลาย หันไปทางไหนก็เจอรักไม่ต้องมีช้ำนี่ยังรู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนผันตัวฉันมันเสมอรักคำเดียวให้เธอทั้ง ใจ bye bye โอโยและพี่ๆวง On The Line สวัสดีทุกคนครับ ขอฟังหนึ่งซิงเกิลล่าสุดนะครับที่เพิ่งปล่อยไปในช่องทาง YouTube ขอบคุณ สองแสนวิวที่มอบให้กับผลงานเพลงนี้ครับร้องได้ร้องช่วยกันร้องไม่ได้โบกมือไปพร้อมๆกันเด้อจ้า สวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งรอบครับผมอยู่กับพวกเราร่วมสนุกกันครับในวันนี้ มองเห็นภาพเธอลางๆเหมือนมีเส้นบางๆกันตรงกลางเอาไว้ให้เป็นแค่เพียงที่ที่เรา ที่ไกลกันแค่นี้จะยิ่งดูไกลทุกที เป็นคนเดิมคนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจะพูดออกไปต้องเสียเธอไปหรือเปล่า ภาวนากับดวงดาวให้เรื่องราวเป็นจริง เราในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นอื่นเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นอื่นที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไง จะได้รู้ความในใจที่จะรักใจหรือเปล่า ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นอื่นที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจที่เธอรักได้หรือเปล่า ขอสองมือทุกคนขึ้นมาสูงๆได้หรือเปล่าจ๊ะ วันนี้ทั้งใจ คงเป็นอื่น ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นอื่นที่ไม่ดีพรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจฉันจะรักได้หรือเปล่า